เดี๋ยวนะ
ป้า ย่ายังกินแลง
วันนี้จะแกงเห็ดห้า
เห็ดห้า
ได้มาเจ้านี่
เห็ดห้าฝนแรกอะ
ห้าฝนแรกเลย
โอ้ไหนขอห่อกำมะ
ได้มาเยอะแยะ นี่กำลังจะใส่หากอยู่นี่ จะใส่หากกัน
ฝนแรกเจ้าฝนแรก ใครจะเหมาะเนาะ
เดี๋ยวสักกำเจอกันที่ห้องครัวนะครับ
ครับผม
ครับผมเจอกัน ล้างเห็ดกันเนาะ ครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการหั่นนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่เนาะ ให้ถามมา
เขาก็ซอยนี่นะเจ้า
ฮะ
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
หั่น
แล้วอันนี้เอานักจะอียะแบ่งไข่เขากินนี่
โอ้ ญาติพี่น้องนัก
โอ้ อันนั้นมา
เขาถามซื้อก็บ่ขาย
แกงหื้อเอาอีแหละ
แกงเอาแกงให้เขาสู่กันกิน
หื้อเขามาตักเอา
เนี่ยก็เป็นวิธีการแกง
โอเค อันเดี๋ยวเราไปรอเจอกันตอนแกงนะเจ้า บาย
ได้เหรอ ได้เหรอ
ยอดส้มป่อยบ่จ๊ะกะ
นี่เห็ดตก
ฮะ
เห็ดตก นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนใส่ผักนะครับ ยอดส้มป่อย เดี๋ยวจะเอาแกงใส่ตวยน่ะ เก็บลูกโต่งมา ยอดเหมาะขนาดเนี่ย เห็ดได้นักขนาด เครื่องปรุงครับ กระเทียม หอมขาว เกลือ พริกแห้งครับ อันนี้ป่นมาแล้ว เห็ด อันนั้นได้ใจ๊ประมาณสัก 3 ช้อน เสร็จแล้วก็โขลกนี่ก่อน โขลกให้ละเอียด กะปินะครับ ใส่กะปิลงไป เนี่ยเครื่องปรุงก็จะมีอย่างนั้น แกงเห็ดห้าน่ะ แกงง่าย ใส่เครื่องปรุง ตำพริก ตำพริกเรียบร้อยครับ รอน้ำเดือด ต่อไปเอารอน้ำเดือด แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปเนาะ น้ำปรุงแล้ว น้ำเดือดบุดๆ นะ พริกใส่ น้ำหนักๆ นะ จะเผ็ดล้ำ น้ำล้างครก น้ำล้างครกใส่หน่อย ได้ความกินเห็ด เข้ากินเห็ด นี่เข้าไป จะเอาพอดีตรงนี้หน่อยครับ รสชาติ เห็ดลงนะครับ ต่อไปเป็นเห็ด เห็ดเยอะแยะ โอ้ เดี๋ยวจะเอาใส่นี่ นักแต๊นักว่า โอ้ เนี่ยเดี๋ยวใส่นี่ เทก็เทบ่ได้ นักล้ำ เดี๋ยวน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ออกสีส้มๆ เทได้ละ ไป เล็กมันลง รอน้ำมันเดือด เดือด เดือดสักกำ เดี๋ยวเอาส้มป่อยเข้าใส่ โอ้ อันนี้มันได้ซอย <laughs> ตี๋นไม้ตี๋นบอด ลืมซอยมันนักล้ำ นะครับ อันนี้พอมันได้ละ มันเริ่มน้ำก่ำลังปรุงได้ตี้ละ เฮาก็เอายอดส้มป่อยเข้าใส่ลงไป เดี๋ยวให้ออกมันเปรี้ยวๆ หน่อยนะครับ นี่เข้าใส่ลงไป ยอดส้มป่อยเข้าใส่ รอสักกำ น้ำมันออกมาเป๋นสีส้มนะครับ มันจะเริ่มออกเป๋นสีส้มติ๊กๆ นะครับ เดี๋ยวเฮารอยอดส้มป่อยมันเปื่อยสักกำ เดี๋ยวเฮาก็ชิมกำ ถ้ามันบ่ส้มก็เอามะนาวบีบเข้าใส่เหียหน้อย มันจะมีกลิ่นหอมของมะนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักกำนะครับ เดี๋ยวก็ได้ละ ขอจิ้มกำนะครับ จิ้มกำ แป๊บนึ่ง ฮ้อนขนาด เริ่มได้ตี้ละ เดี๋ยวขอใส่เกลือแหมน้อยครับ เกลือนิดนึง ยอดส้มป่อยเริ่มละลายแล้วนะครับ ส้มป่อยเริ่มออกละ เริ่มส่งกลิ่นหอมละ ถ่ายแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันมันนะครับ สีสันเป็นแบบนี้เนาะ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวก็บีบมะนาวใส่ ปิดแก๊สก่อนนะครับ ปิดแก๊สก่อน แล้วก็เอามะนาวเข้าใส่ ออกเปรี้ยวๆ อีกหน้อย สองกีบกันเนาะ มันจะส้มแล้ว คนให้เข้ากัน ชิม ชิมก่อนเนาะ ฮ้อนขนาด น้ำป๋าหน่อย ใส่น้ำป๋าหน่อย น้ำป๋าไปไหน นี่ ต้องหาน้ำป๋าป้า เออ เจอแล้ว น้ำป๋าเข้าใส่นิดนึง น้ำใส่มันสักกีบ น้ำสักกีบ ชิมอีกรอบนึง ได้ละ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวป้อขอล้างปากก่อน เดี๋ยวตักโชว์พอ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นสีสันแบบนี้ครับ น้ำมัน ดูน้ำมันครับ น้ำมันก็จะเป็นออกสีส้มๆ ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมชิมครับ พร้อมชิม แกงเห็ดห้า หนแรกครับ ดูสีสัน ดูสีครับ ดูเนื้อเห็ด โอ้ เดมไม่เอาวะ
โอ้ จะหยังกิ๋นบ่วันนี้
ว่าไอ้แก๋งเห็ดห้า วันนี้ลองมาจิ้มมาแล้ววะ
โอ้ เหมาะก่ะ เหมาะก่ะ
มาจิ้ม จิ้มมาแล้ว จิ้ม จิ้มมาแล้ว
เห็ดห้ากั๋นนี่
จิ้ม จิ้มแล้ว
โอ้
ได้มาเจ้านี่อะ
เหรอ
4-5 กิโลนะเว้ย จิ้มมาแล้ว
เห็นลำ ฮ้อนปะ เห็ดห้าสูตรเรวัตเนาะ
โอ้ ลวกปาก
ได้ไหนมานี่เจ้า ได้ไหนมา
ได้ตี้ทำงานนะ
เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าอยู่
จิ้ม จิ้มมา จิ้มมา
นี่นะครับ เห็ดห้าคำโอะโอะ สุดยอดแน่นอนครับ
ฮ้อนเนาะ
สุดยอดครับผม
ฮ้อนเลย
อีกอะ
คลิปนี้ไว้จะอี้ก่อนนะครับ ไว้ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ